ในส่วนของไอแบงก์จริงๆแล้วเนี่ยมีการศึกษาว่า มีประชาชนที่เป็นมุสลิมเนี่ยครับอยู่จำนวนหนึ่งที่มีความต้องการใช้ระบบการเงินแบบอิสลามนะครับเพื่อที่จะให้ถูกต้องตามหลักศาสนานะคือ ในสมัยก่อนเนี่ยจะมีประชาชนทางภาคใต้นะฮะเขาก็นำเงินไปฝากแบงก์ที่ประเทศมาเลเซียเพราะว่าประเทศมาเลเซียเนี่ย มีระบบการเงินแบบอิสลามเขาก็สามารถที่จะไปฝากเงินที่นั่นเพื่อที่จะให้สอดคล้องตามหลักศาสนาได้นะครับ
ที่ธนาคารของเราเนี่ยแตกต่างจากสถาบันการเงินอื่นๆครับ
เรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เราไม่ได้คิดนะครับก็คือ หรือว่าหลักการที่เราทำการธนาคารกันเนี่ยมันจะอยู่บนหลักการการค้านะฮะคือเราจะไม่ให้เงินไปเลยคือในแบงก์อื่นเนี่ยก็ไม่ได้สนใจว่าถ้าเผื่อลูกค้ามี หลักประกันลูกค้ามีความเป็นไปได้ในการทำธุรกิจเนี่ยก็ให้เงินไปเลยในของแบงก์อิสลามเนี่ยเราเป็นคนซื้อของให้แล้วเราก็เอาของนั้นเนี่ย มาให้ทาง ลูกค้าเนี่ยผ่อนชำระก็คือแบ่งเป็นงวดๆนะฮะเรามาบวกค่า บริการต่างๆอยู่ในนั้นแล้วเราก็หารมาเป็นงวดว่าเขาต้องการผ่อนสัก4 ปีก็48 งวดก็หารละงวดละเท่ากันนะครับ ตัวศุกูกเนี่ยมันก็เป็นหุ้นประเภทหนึ่งนะครับตามหลักการอิสลามนะครับก็คือว่าจะไม่มีดอกเบี้ยนะครับก็คือจะมีแต่เป็นผลตอบแทนถ้าเผื่อมีบริษัทไหนที่เขาต้องการที่จะให้จะใช้เงินเพื่อที่จะไปลงทุนอะไรพวกนี้นะครับเขาก็มาให้ทางธนาคารอิสลามเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ จัดหาเงินให้นักลงทุนทั่วไปที่ว่าสนใจที่จะลงทุนเพราะว่าผลตอบแทนเนี่ยมันก็จะทราบแน่นอนว่าโอเคถ้ามาลงทุนในศุกูกแล้วเนี่ยผลตอบแทนที่เขาจะรับเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ของธนาคารเนี่ยนะครับเราก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มีตัว สินเชื่อ
นะคะเลือกลงทุนกันถึงที่วันนี้ทุกท่านสามารถ
ที่ดังๆก็เป็นสินเชื่อรีไฟแนนซ์นะครับ หรือถ้าคุณมีตัว
งานนะคะ
บัตรหลายใบแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการผ่อนชำระก็คือ
การเลือกซื้อ
ผ่อนได้แค่ 10% เนี่ยแต่ว่าถ้าเผื่อเอามารวมอยู่ที่ธนาคารที่เดียวเนี่ยแล้วก็มาผ่อนต่องวดเนี่ย
ในส่วนของบัตรประชาชนในรูปแบบ ใน เรามา
ก็สามารถที่จะ
แน่นอน
ยืดระยะเวลาในการผ่อนได้มากขึ้นเราก็มีเงินส่วนเหลือไปใช้จ่ายได้มากขึ้น
นี้ ใหม่นะคะ
อันผลิตภัณฑ์นี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดว่าน่าสนใจมากๆนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คงจะเป็นพวกของ เงินฝากที่เรียกว่าเป็น 5 เดือนนะครับเราก็มีผลตอบแทนให้ในอัตรา 2% แล้วก็ฝากเพียง 5 เดือนนะครับขั้นต่ำ 10,000 บาท อันนี้เราก็จะจ่ายผลตอบแทนให้ทุกเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นเงินฝากที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีเงินฝากที่เป็น 36 เดือนนะครับเป็นเงินฝากที่เราให้อัตราผลตอบแทนเนี่ย 3.5% ใน 36 เดือนแล้วก็จ่ายผลตอบแทนให้ทุกปีนะฮะ
ชื่อประพลนามสกุลบุญลำพันธ์แล้ววันนี้เห็นบูธก็เลย เข้ามาสอบถามอยากรู้ข้อมูลมันเป็นอะไรยังไงเพราะตอนแรกมีความคิดว่า เคยคิดเอาเองนะข้อมูลว่าอิสลามเหมือนกับว่าเขาไม่แนะนำให้มีการดอกเก็บเงินมีดอกเบี้ยอะไรเงี้ยก็เลยเข้ามาดูว่ามันเป็นอะไรยังไง ก็สนใจอยู่เพราะมีความคุ้นเคยกับอิสลามมีเพื่อน เป็นอิสลามเยอะ